Jingle bell jingle bell jingle all the way เอาละครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะอยู่ผมเองนะครับ Dark K โฟร์ นะครับตอนนี้เราอยู่กับในเกม Secret Staycation อีกแล้ว จาก part ที่แล้วนี่เราได้เก็บผลไม้และพวกของกินมาครบแล้วครับ part นี้ได้มีการอัปเดตใหม่ครับผมนะ นี่เป็นไงได้เพิ่มผลไม้มาทั้งหมด สี่ อย่างครับ ซึ่งเฉพาะวันคริสต์มาสเท่านั้นด้วย ผมก็เลยต้องรีบมาเล่นเลย รีบมาเก็บเพราะไม่งั้นถ้าพลาดไปแล้วก็คงไม่ดีแน่ ซึ่งตอนที่ผมนั้นเดินสำรวจไปรอบๆนี่ผมได้เจอนี่ อันนี้มาการองใช่ไหมเก็บเลย อะไรวะเนี่ยพิษพิษพิษอะไรวะ ชื่ออ่าพิสตาชิโอมาการองนะผมนะ เนื่องจากเธอมีสีที่คล้ายคลึงกัน เธอเชื่อว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของต้นคริสต์มาส อ๋อ ก็เลยมาอยู่ ก็เลยมาอยู่ที่ต้นคริสต์มาสนี่เองนะครับ แล้วผมเห็นไกลๆตรงนู้น คุณเห็นไหมคุณเห็นไหมอ่า มีเค้กอยู่ตรงนู้นนะ ซึ่งตอนนี้เราจะมาหาให้ครบเลย อยู่ตรงไหนมั่งเราจะหาให้หมดนะ เพราะตอนนั้นนี่เราหากันมาครบแล้ว ครั้งนี้เราก็ต้องมาหาเพิ่ม อึ๊บ โอ้ย โดดไม่ขึ้นว่ะ ต้องเปลี่ยน นี่มา พี่พิก เอฟ บี ไอ Sniper ตัวตึงของเรา โอ้โห เดี๋ยวกันนะ พี่พิก นายต้อง balance ตัวเองให้ดีๆนะ ดูท่าทางน่าจะเดินยากน่าดู ว่าแต่จะขึ้นไปยังไงกันเถอะ อึ๊บ เออ ไปชิบชิบชิบ เอ๊ะจะขึ้นไปยังไงวะ ไอ้ตรงนี้มันเหมือนมีทางให้เดินขึ้นไปได้ หรือว่าพิกไม่ใช่คำตอบ เพราะดูแบบมันดูเล็กมากเลย มันดูไม่น่าจะขึ้นไปได้ ดูดิ มันต้องเป็นตัวอะไรอะเอาละ คือตอนแรกก็คิดซะเยอะนะ จนมาเพิ่งนึกออกว่าเออ นี่ ตัวที่มีตะขอเกี่ยวนี่ต้องเป็นตัวนี้เลย ผมว่าใช้ได้ ต้องเอาหัวนี่มาเกี่ยวกับเชือก แล้วก็ปีนไป ปึ๊บ เออ ปึ๊บ อืม เกี่ยวไงวะ เอ้ยยอเอ้ย นี่แหละ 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 อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ หมู เออ เนี่ย ตรงนี้ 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 แล้วก็ น้อเป็นไง อ้าว ปึ๊บ เออ นี่เป็นไง ทีนี้ก็ไปได้แล้ว ยาฮ่อยาฮ่อ ไอ้เค้ก ฉันมาหาแท้แล้ว โห จีจีครับ สบาย ขอแค่อย่าร่วงก็พอ ดูนะ เดินดีๆนะ เดินดีๆนะ โอเค เย้ โห ได้เค้กคริสต์มาสมาแล้วครับ สุดยอดไปเลย ส่วนถามว่ากลับยังไงอะ <laughs> เนี่ยกลับนี่เลย โอเคครับ ต่อไปเหลืออีกสองอย่าง โห ครั้งนี้เร็วมาก อาจจะไปดูเค้กคริสต์มาสครับผมนะ เธอเป็นของขวัญพิเศษสำหรับคริสต์มาส เธอใช้เวลาในการเฝ้าดูเจ้าของบ้านจากด้านบน ออกจากด้านบนของเครื่องปรับอากาศ แล้วไปทำอะไรบนนั้นล่ะเนี่ย อืม นี่ครับ มีคำว่า Merry Christmas อยู่ เอาล่ะ ต่อไปเราเหลือ อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย และนี่คืออะไร มันเหมือนสตรอเบอรี่ ผมขอใช้พริกแล้วกัน พริกจอมพิว จะได้เดินหาทั่วๆได้ เพราะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่เหลือมันอยู่ไหน ผมก็เลยต้องเดาๆเอา ไม่รู้ว่าข้างนอก ข้างนอกจะมีอะไรอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวกันนะผมขอเลื่อนออกไปดิ อ๋อโอ้ย โอเค ดูเลย อาจจะต้องลองไปดูข้างนอกกันครับ เผื่อข้างนอกมีอะไรนะครับ ตอนนี้มาในอาณาจักรหนูอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันว่าดูที่ว่าข้างนอกจะมีอะไร เสียงมาอีกแล้ว เสียงมาอีกแล้วเฮ้ย ทางตัน ถอยเลยเพื่อน โกยโกยอุ้ยอุ้ยหนู หนูใส่ หนู หนูใส่หมวกซานต้าด้วย โอ้น่ารักจริงๆเลย แต่กูไม่อยู่หรอก เร็ว เร็ว โอ้ยอย่า ไอ้ย่า ไอ้ย่า หนูตัวเป็นๆเลยนะ อย่านะ อย่านะ อย่านะเจ้าหนู เฮ้ย หนูตาม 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 วิ่งหนีหนู โอ้ย โอ้ย โอเค ตอนนี้เราออกมาด้านนอกแล้วนะครับ ไหนลองสำรวจซิว่าข้างนอกมีอะไรไหม เออ what the fuck นี่มันแครอทนี่หว่า โดนเอาไปทำเป็นนี่ไปแล้ว จมูกของสโนไอ้นี่ snowman อ้าว เจอไข่คริสต์มาสเฉย ขนาดแค่กระโดดมั่วนะ ไหนดูข้างบนเดี๋ยวเผื่อข้างบนมีอะไรอีก โดด โอ้โหเลย เลยไปไหนตอนไหน โอเคครับ สำรวจข้างนอกดูเหมือนจะไม่มีอะไร ไหนขอดู story ของเจ้าไข่คริสต์มาสซิเขาตกหลุมรักคริสต์มาสอย่างแน่นอน เขามักจะโบกของเล่นลูกอมอ้อย อ๋อ ก็นี่ไงโบกยุ่งเย่งยุ่งเย่งอยู่นี่ เย่เอาละครับ ตอนนี้คือเหลือแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น ซึ่งดูแล้วก็มันก็คือสตรอเบอรี่อะแต่เป็นสตรอเบอรี่เวอร์ชันคริสต์มาสหรือเปล่า มันดูอันใหญ่กว่าด้วยนะประเด็นอะว่าแต่จะไปซ่อนที่ไหนได้นะว่าแตกแล้วเนี่ยว่าไม่แตกเว้ย ไข่แข็งแรง อืมได้ผมคิดนี่ จะไปแอบตรงไหนได้ล่ะ เอาละครับ หลังจากที่ผมลองสำรวจดูนี่เหมือนแบบ ตรงแถวนี้น่าจะไม่มีนะ ผมก็เลยมีสันนิษฐานว่า หรืออันสุดท้ายมันอาจจะอยู่ในถุงเท้าหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าอยากรู้ก็คือต้องลองหาดู อาจจะอยู่จริงๆก็ได้ นี่ใช้พริกนี่แหละ ตัวตึง ไม่รู้จะกระโดดเลยไหมนะ ยิงกระโดดไกลด้วย ไกลเกินไปด้วยซ้ำโอ้ยเดี๋ยวกันนะ โอเค เอ้ย เล็กเกิน ตัวตัวเล็กเกิน เดินเลยเดินเลย โอเคมา มีโอกาสนะผมว่ามีโอกาสที่จะอยู่ โอ้โห ดูกระโดด <laughs> โอ้โห ดูกระโดดซะก่อน กระโดดได้สุดติ่งกระดิ่งแมว อืม กระโดดได้สุดติ่ง เอาล่ะ ตอนนี้เราใช้พิซซ่าตัวตึงดีกว่า เหมือนพริกมันจะทรงพลังเกินไป กระโดดทีโหไปไหนก็ไม่รู้ ไหนขอดูตรงถุงเท้าซิ นี่จริงด้วย โอ้โห เหมือนเป็น เอ่อ สตรอเบอรี่สีขาวเหรอ เผลอๆอาจจะไม่ใช่สตรอเบอรี่เลยซ้ำหรือว่าเราไม่ต้องกระโดดวะ แค่ลงไปเฉยๆ เอ้ย นั่นแหละ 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 เยี่ยม เอ่อ กด อาร์ เย้ สตรอเบอรี่สีขาว อ่าฮ่าฮ่า มาอยู่ด้วยกันเลยไหม ไม่เอา โอเคครับ โอ้โห เป็นไง ได้ครบแล้ว อย่างรวดเร็ว อันนี้คือ สตรอเบอรี่สีขาวครับผมนะ เขารักษาระยะห่างกับสตรอเบอรี่สีแดง เพราะเธอมีแนวโน้มที่จะโกรธได้ อ๋อ มีแนวโน้มที่จะโกรธได้ง่าย และประเด็นคือผมเอาสตรอเบอรี่สีแดงมาหาเธอ คือตอนแรกก็เดี๋ยวอะไรนะ เดี๋ยวพิซซ่า เอาไม่ลง เดี๋ยวมะเขือเทศราชินี ก็กระโดดเลย สักพัก <laughs> ลองสตรอเบอรี่ดู กระโดดก็ยังเลยอีกรอบนึง ก็เลยลองแบบ เอ้ย ทำไมเราไม่ลองเดินเฉยๆวะ เออ ก็ได้ ก็เดินได้
ฮ่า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 กูคือเค้ก
เอาละครับ part นี้ก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมนะ อาจจะดูสั้นๆเป็นคิดนะครับผมนะ เพราะของที่ต้องหานั้นมีอยู่แค่สี่อย่าง ก็เลยไวมากครับผมนะ งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าสำหรับทุกคนนะครับผมนะ เมอร์รี่คริสต์มาสนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ บ๊ายบายครับ ง้อ ง้อ